กิน
เอาพิมพ์กะหล่ำใส่น้ำแม่
อ๋อ คือบ่ผัดกะหล่ำโลดซั่น
ผัดกับผัดแล้ว มื้ออื่นมาซื้อปลามาบนปนลวกผัดกะหล่ำแล้ว
เออก็ดีเด้ล่ะ เจ้าเอามาให้ เฮ็ดอันไหนเมนูที่มันเยอะแยะน่ะเราก็ทำไปพอให้มันหมด
ผัดกับผัดแล้วอ้อมก็อ้อมแล้ว
พอให้มันหมดแต่ละคาบแต่ละเครือไป
ซื้อปลามาปนลวกผักก็
คันบ่ป่นก็นึ่งแหม
หนึ่งก็ไม่ซึ่งเขาจะไปหนึ่งจังได
ให้เขาเฮ็ด ชิ้นน้อยๆอะหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วเราก็มาเอียบนัวๆตำเครื่องใส่หลายๆ
โอ้มันเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดกิน
แล้วก็นึ่งใส่ผักอะ
แม่เอ้ยเฮ็ดกินคน200 300
คันมีซึ่งใหญ่ได้อยู่เดะ
ได้อยู่แล้วซึ่งอ่ะ
เรามานึ่งหลายเที่ย
อันนี้หนึ่งใส่หวดก็สิเละตุ่มเป๊ะเอาแล้ว
บ่นึ่งซึ่งเอานึ่งซึ่งใหญ่สักอันหนึ่งแล้วเราก็นึ่งหลายเที่ยเอาได้อยู่เราก็ซื้อประจำจักอันติล่ะ
แม่น หนูอยากให้เห็นแม่มาเห็นหนูยามมื้อเช้าหนูปวดขี้ปวดเหี่ยวหนูก็ลงบ่ได้ถ้าเขาบ่เมา
มันบ่มีหม้องไว้บ่
ถ้าเขาบ่กลให้จุหลังคา พ่อใหญ่เรายังว่าเหี่ยวใส่แกลลอนได้หนู
<laughs> เอาก็เอาโถตั่วเอาโถ
โอ้
<laughs> โถไปนั่งเจ๊อะ <laughs>
ปะทะขวมใส่บอนนั่นสิบ่
ว้า
มันสิบ่ปัดโทษบ่แม่เอ้ย
<laughs> บ่แม่นเขามีแนวปิดอยู่แหม โถพลาสติกเขามีแบบปิดอยู่
อ๋อ โอ้โอ้โถฟ้าปิดนะบ่มั่นใจ
อื ม เออ ข้อยก็บ่เฮ็ดจักเที่ยดอกว่าเว้าซื่อซะ
บอกดีโพดดังบ่เฮ็ดเจ้าแต่แม่ยังบ่เฮ็ดเนาะ
เออ บ่ข้อยเว้าซื่อมันขี้คร้านเอาเป็นถิ่ม <laughs> บัดยามนั้นน่ะเจ้าของก็เข้าห้องน้ำคือเก่ายามปวด
อาบน้ำยังเนี่ย
อาบมาแล้วจ้ะ
ไปบ้านมา
ไปแวะบ้านค่ะ
อ๋อ
ไปแวะบ้านมาแล้ว นี่เด้น้ำอิหยังเพิ่นนี่น้ำสระ
น้ำน้องเพิ่นน้ำสระโอ้ย
น้ำสระ สระบัว เพิ่นบ่ให้ลงเนาะ เป็นตาย้าน
เพิ่นเอาบ่ฮุงมาให้จักหน่วยสามหน่วยบ่
เออเท่าใดก็ดีเบิดล่ะเราก็รับไว้เบิด
พอดีของเจ้าของก็มีสามเพิ่นเอามาให้อีกสามพอดี
เออ พอให้เด็กน้อยได้ตำเบิดแล้วเราก็ซื้อใหม่ คุณนายแม่ได้อะไรกินล่ะเพื่อนสาว
ไม่มีจะมากินนี่แหละ
กินนี่
เอาแค่นี้ก่อนเลย
ต้มยำไก่โอ้ต้มน้ำปลาไก่ต้มน้ำปลา
ว่าซั่นล่ะ
อืม โอ๊ยมามีดมาบ่เป็นตาเข้าแท้นางนายเอ๊ย
สับหยังก็บ่เป็นตาขา
อันเขาไปว่างไว้ก็ถือหนีแม่เอ้ย
<laughs>
ว่าจังได
สับเป็นหัวสั่นหัว
ขูอันขีดมันขีดได้ไหมขีดครกได้ไหมลูก ขีดครก
พอแล้วแม่
<laughs>
พอแล้ว ได้ยังกิน
เอาก็ยังว่าซื้อส้มปลามาถุงหนึ่งถุงละ50 บาทส้มปลาก้อนน่ะก็สิไปต้มใส่หม้อน้อยซื้อหม้อน้อยมาไว้ถ้าต้มหม้อเอาเจาะน่ะ
อื ม ต้มเอา
ยามเสียบปลั๊กแล้วก็ต้ม
อืม
บ่มีแต่ปลั๊กหั้นล่ะสิได้ซื้อปลั๊กอยู่มื้ออื่น ว่าแต่ซื้อหม้อน้อย
อ่า
หม้อน้อยส่ำเฮ็ดเขาเฮ็ด
อยากกินนี่ว่าติ
อันจุ้มจิ้มมันแหมจุ้มจิ้มมันแหมจิ้มจุ่มมันแหม
อืมอืม โอ้แต่กินมีไปว่างั้น
มัน อืม บัดนี้ก็
แล้วก็
หม่ำไข่ปลาถุงละ20 บาทนั่นว่ะซื้อสองถุงก็สิต้มต้มเทิงถุงมันให้มันสุก
อืม
กินกับบักพริกหน่วย
อืมแซ่บอยู่
ก็แล้วก็แล้ว
แล้ว
ส้มปลาก็ส้มเขาเจ้าเฮ็ดใหม่ๆเป็นก้อน
อืม
บ่อยาก
ก็บ่อยากเลยนี่นะแต่ว่าก็สิบ่ไปไว้กินจะส่งตัวนึงบ่มีแนวกินเนาะ
เบื่อ อืม บ่อยาก ส้มปลา
แม่มันเดี๋ยวจิไปเดี๋ยวไปถามปลั๊กไฟเพิ่น วางจากรูบ่เจ้าปลั๊กไฟมารู
อืม
โชเฟอร์เขาไปบ้านเพราะว่าบ้านเขาอยู่ใกล้
อ๋อ
เจ๊นุ้ย ปลั๊กปากจากรูบ่ ฮะ อ๋อทางนู้นเนาะเดี๋ยวจะไปถามเพิ่นเบิ่ง
โอ้ เพิ่นให้มาจอดหลังฝั่งทางนี้
แม่นมันบ่มีหม้องจอดในข้างในมันเต็มที่เลย
เออ ก็ดีเดะล่ะ ก็ดีเดะล่ะ
ดีแล้วอากาศดีช่วยๆบ่เพิ่นบ่เปิดก็ได้ดอกพัดลมน่ะจะไปเสียบอันแบตโทรศัพท์มันมืดเนี่ย
เอออากาศดีเย็นสบาย
อากาศแบบนี้บ่ต้องเปิดก็ได้เนาะ
แม่นสบาย
เย็นช่วยๆ
เอา คันอยากก็จั่งไปกินนำ
จ้าจ้าอยากเดี๋ยวสิย่างไปหาดอก บ่ไกลดอกฟากธาตุนี่ล่ะเนาะ
จ้า นี่ๆๆๆๆ
ฟากธาตุนี่ล่ะ
อยู่ลาธาตุนั่นล่ะมื้อนี้
รัวธาตุโหเอาสามตัวเด้อ
เออ <chuckles>
เอาให้กึ่งกลางเลย
เออ อยู่ลาธาตุสามตัวเจ๋งๆแม่นบ่งวดนี้
เก่งเลยงวดนี้บ่ให้ธาตุเจ้าพักนี่มันเสีย
อืม
เลขลาวตัวมือนี่
มื้อนี้ วันนี้วันจันทร์
วันจันทร์หรอวันนี้
หวยลาว โอ๊ย หลายงวดแล้ว
หลายงวดเดี๋ยวบ่ได้
เราบ่ได้ซื้อ <chuckles> ซื้อโตหนึ่งก็ไปออกโตหนึ่ง อืม <chuckles> ปาดหยังเขาก็บ่เห็นเลียด
เรา
มีดก็เลยขีดนะลูกเอ๊ย โอ๊ย ค่ะ แอดมิน แอดมิน
ขนาดอันบักเขือเคียอ่อนเด้อนี่แม่
เออ มาดตั่ว มาดตั่ว ตำบักหุ่ง เป็นตาแซ่บ
แม่มีถ้าพี่เราตามจีนบ่
บ่มีรู้แม่เอาใส่ไปใช้บ่พูดไม่อีกได้สอนก็ได้แต่สอนตาเก่าแล้วเอาสอนใส่ก็มี
อิหยังอะ
เมนูไก่ต้มน้ำปลาค่ะวันนี้
อันนี้น้ำพริกแม่น้ำจิ้ม
ทัพพีจอกหลอกก็ไม่มีนะ
แม่
อ้าว ทัพพีน้อยคือบ่เอามาให้เขาแหน่
มันเสียเขายืมไปมากก็เสียแล้วอันเดียวก็ต่ำ
โอ้ย ใส่น้ำนำติ มันคือหลายแท้ เอา หากินไปเฮ็ดกินไป
ตำบ่เป็น
ไปใส่ไปเด้อล่ะกินแล้วไม่ได้น้อยดิบแล้วไปเด้อ
คุณสนธยา ตากแต่แดดหลายหน้าแหล่เบิดแล้ว หน้าแหล่ปานแตดเต่า
เว้อ
<laughs> แกล้งลูกแกล้งเต้าอีกแล้วว่าติ
แต่ เต่าไม่เป็นไรขอให้ได้เงินนะแม่เอ้
เออ
ย
เงินเท่านั้นใช่ไหม
ใช่เงินเท่านั้นนะแม่เรามาทำงาน
เออก็ธรรมดาล่ะเอาก็ว่ากันไปซั่นล่ะ
โอ้ยผม
ก็เว้าหยอกลูกเว้าหยอกเต้าไปซั่นล่ะ
นี่แหละรักแม่รักองค์กรสาวน้อยนี่แหละ
นั่นแหละโอ้ๆๆทำไมน้ำมันเยอะจังอะเทจนว่าล้นน้ำมันน่ะนะ
อันนี้คืออะไร
ข้าวโป่งข้าวเกรียบเจ้าภาพเพิ่นเอามาให้ล่ะมั้ง
โอ้ ป่ามน่าไปใส่
ป้าอำนาจเลาย่างไปทางใดบุ คุณแม่ก็เดินมาดูครัวนี่แหละว่าได้อะไรกิน
ไก่
คุณแม่ไม่กินหรอกคุณแม่ซื้อส้มปลามา
โอ้
ส้มปลามาแล้วก็สิต้มให้มันสุกแล้วหม่ำไข่ปลากับตอนส้มปลา ไปแล้ว
อ๋อ
ไปแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ไปแล้วจ้า กะละมังเยอะใช่ไหม อึ๊บโอ๊ยปวดเอวฮะนี่ ออกไปหน้าเวทีหรือยัง
ไปแล้วแม่
คนหลายบ่
ก็หลายอยู่ ได้อยู่